ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคิวในเกม Home Sweet Home Survive แล้วเห็นเปิดตัวมาด้วย skin ของพี่ฮาร์ดขนาดนี้เนี่ย แน่นอนค่ะทุกคน วันนี้คิวจะมาเล่นรีวิว skin ใหม่ของพี่ฮาร์ดแล้วคือ skin แบบ แกทีมงานแม่งขยันออกชุดมาแบบหลุดธีมนิวรณ์มาก ถ้าไม่บอกว่าเป็นพี่ฮาร์ดเนี่ยฉันนึกว่า IRON MAN แต่ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าอย่าตั้งคำถามกับนิวรณ์แล้วพวกเธอดูคอลเลกชัน skin ของพี่ฮาร์ดฉันสิ ถ้าออกมาเยอะกว่านี้นี่คือเต็มตู้เสื้อผ้าแล้วนะทีมงานค่ะ เดี๋ยวคิวจะหมุน skin ให้ดูแบบ 360 องศานะคะ เลิศ skin ก็คือดูดีนะทุกคนแต่มันจะดูแย่เพราะว่าลูกตาที่คิวใส่ให้พี่ฮาร์ดเนี่ย แต่ว่าคิวเอาออกไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนเพราะว่าตอนจบเกมอ่ะแม่งลูกตาโคตรปั่นอ่ะ
อันนี้พี่เด๋อไม่ต้องเอาออกนะคะ เบลชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ เบลชอบผู้ชายที่สายตาทะเลนอบอุ่น
อ๋อได้เลยสิคะน้องเบลถ้าชอบมันมากขนาดนั้นน่ะก็เอาไปใส่เองเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะอีพี่เด๋อน้องเบลไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อยเอามันออกไปนะน่าเกลียด
โหลดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยกับ map สุสานรถ แล้วก็เนื้อหาต้นคลิปเนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะคิวตบตีกับเบลบ่อยเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วค่ะวันไหนถ้าไม่ได้แขวะไม่ได้ตีกันนะนอนไม่หลับโดยเฉพาะเรื่องแย่งพี่ฮาร์ดเนี่ยทะเลาะกันได้ทั้งคืนไม่เอาไม่เอาเด้ออันนี้ไร้สาระแล้วนะเรากลับเข้ามากันที่ gameplay ของเรากันดีกว่าเนาะเคลียร์ประตูแถวบ้านใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วก็มาเคลียร์แถวนี้มีคนมานะมีคนโยนของลงมาข้างบนใครเอ่ยอ้าวน้องปิงจะไปไหนจ๊ะเดินคนเดียวแถวเนี้ยมันอันตรายนะน้องปิงรู้หรือเปล่า แล้วเดินกับพี่เนี่ยไม่อันตรายกว่าเหรออ้าวเดินกับพี่เนี่ยอย่างน้อยก็ไม่เจอโจรนะจ๊ะไม่เจอโจรแล้วเจออะไรอ่ะก็เจอผีหลอกยังไงแล้ว เอาไปหนึ่งแผลก่อนแล้วกันนะคะพี่ปิงขา กระโดดลงมาเล่นข้างล่างตรงนี้สินะ เอ้ยเสียงใครอะรู้นะว่าอยู่ในนี้ใช่ไหมนั่นไงนั่นไงปากพาซวยไอ้พี่ออฟนี่ขนาดซ่อนตู้เสียงมันยังดังขนาดนี้เลยนะเนี่ยเสียงล่อตีนจริงๆเลยถ้าไม่ตบไม่ตีไม่โดนสักทีก็คงจะไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหม ไอ้ออฟมันก็คงคิดแต่ว่ารู้ได้ไงว่ามันอยู่ในตู้อะโอ้โหเสียงดังขนาดนี้ จะโดดไม่โดดโดดลงไปโดดลงไปสวยเจอกันข้างล่างนะคะพี่ออฟค่ะแงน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 ใส่ skin Iron Man มาทำไมเราต้องวิ่งด้วยวะแกทำไมเราไม่ใช้ไอพ่นโอ้ติดติดติดโอ้โหว้ามาติดรถเฉยเลยไอ้บ้าจะหนีไปไหนพี่ออฟขอกรี๊ดอัดหูสักทีนึงนะ โอ้ยปวดหูเฮ้ยแล้วเซอร์มาทำอะไรกันแถวนี้เยอะแยะวะเนี่ยอ้าวพี่ออฟมุดรูไปแล้วสวัสดีค่ะนายามขอสักแผลหนึ่งก่อนได้ไหมก็แย่แล้วเดินมาขนาดนี้ใครจะบ้าให้ตีกันแล้วแล้วประเด็นคือลากผีมาหาเพื่อนพร้อมกับใช้ประตูไปเรียบร้อยนะยามโอ้โห อ้าวนายามวางน้ำให้เพื่อนว่ะแต่ว่ามันก็ลบล้างความผิดไม่ได้หรอกนะเพราะว่าไอ้ออฟคนนี้น่ะกำลังจะตายแถวนี้น่ะมันไม่มีที่จุกหรอกนะจะวิ่งหนีไปไหนนะจะวกกลับไปทางเดิมทำไมเนี่ยอ๋อนี่มือมียันมียันเหรอมียันก็ไม่ต้องใช้แล้วก็ไม่ต้องเล่นเก็บยันไว้ใช้ในภายภาคหน้าแล้วกันนะคะพี่ออฟขา โอ้โหเมื่อกี้ ulti มาได้ตรงเวลาพอดีเหมือนที่ใจต้องการเมื่อกี้มันเหลือ1 วิแล้วเขาจะใช้ยันพอดีอะแก perfect timing โคตรอ้าวเดินมาเจอพี่ปิ๊งตรงนี้อีกแล้วคนนี้ปิ๊งคนไหนเนี่ยมี2ปิ๊งปิ๊ง1หรือปิ๊ง2คะ อ้าวเดี๋ยวก่อนเอ๊ะอ้าวพี่ปิ๊งหายไปไหนอะมันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนจะทำปิ๊งหายแจ้ง191ทีแล้วมีคนใช้ท่อตรงนี้จะมาชุบเพื่อนเหรอจะมาชุบเพื่อนเหรอเอาไปก่อนเลย1แผล ยังอีกยังอีกยังจะตีพี่ให้ได้อีกพี่เนี่ยถือคติตีมาตีกลับไม่โกงนะน้องปิ๊งกรีดอัดหูไป1เมตรแล้วก็โอ๊ยไม่โดนขอพี่ฟาดอีกทีนึงสวยโดดลงไปแบบนี้เนี่ยเหลืออีก1ทีหรือเปล่าเราอ่ะจะหนีไปไหนไม่ ปิดประตูไปก็เท่านั้นพี่มีโปรตุไก ตรงนี้มันไม่มีที่หนีแล้วก็ตุยไปซะเถอะนะน้องปิงจ๋า ช่วงนี้เนี่ยกำลังเหงาอยากหาเพื่อนมานั่งเล่นในนิวรณ์ด้วยพอดีเลยโอ้มีคนหยิบวิญญาณออฟไปแล้วใครอะใครหยิบวิญญาณออฟไปอะเอาวิญญาณออฟคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้โหหายไปไหนแล้วเนี่ยเฟดหาคนไม่สวยอ้าวเฮ้ยหาย เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงปิ๊งแถวนี้ปะอยู่ในตู้ปะวะตู้นี้ปะเนี่ยอยู่ในนี้หรือเปล่าอ้าวหาย <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงปิ๊งจริงๆอะนางไปไหนแล้ววะ ช่วยด้วยค่ะทำเซอร์หาย แล้วก็ไม่ได้ชุบแถวนี้ด้วยนะเอาไปชุบตรงไหนวะเนี่ยเฟดก็ยังไม่มาด้วยเอาวิญญาณกลับมาเดี๋ยวนี้นะเอาไปชุบไหนโอ้โหอยู่ตรงนั้นนั่นเองไอ้เจอพวกนี้มันเป็นขโมยค่ะมันมาฉกวิญญาณของหนูไปตั้ง2ดวงไม่โดนงั้นก็กรีดอัดหูไปเลยสิคะนายามขาขอตีสักแผล2แผลหน่อยแล้วจะไปเลยพูดจริงขอสักแผล2แผลเอาไม่โดนแต่ว่ามีปลดต้องไกได้แล้ว1แผล เอาเฮ้ยนายามจะไปไหนอะไม่เดินขึ้นไปแล้วเหรอใช้ประตูแบบนี้ก็ทุบจะไปไหนพี่ยามขออีกสัก1แผลสวยเหมือนเมื่อกี้นายามพลาดเองนะคะนางน่าจะเดินติดแต่เมื่อกี้ไปไหนแล้วนายามอ่ะงั้นก็ปล่อยนายามไปก่อนเลยแล้วกันนะตอนนี้เพราะว่าจุดประสงค์คิวเนี่ยคือการมาเรียกแผลนายามได้เฉยเว้ยกลับไปซ้ำคนเดิมดีกว่า เอ๊ะเสียงใครอ้าวนายามมาอยู่ตรงนี้นี่เองคนอะไรเอ่ยตายเพราะเสียงอ๋อเมื่อกี้คิวกำลังจะไปเอาคนอื่นอยู่แล้วว่าดันหอบเสียงดังนะยามงะสงสารนางอะแกแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาพี่ออฟไม่ก็พี่ปิ๊งก่อนนะคะซ้ำสองคนนี้ก่อนภายในสองคนนี้เนี่ยใครก็ได้เจอใครก่อนเอาคนนั้นเอาละเฟดหาคนไม่สวยอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะปิ๊งคนนี้ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอ้าวใช่ด้วยแจ็คพอตแตกถือว่าโชคดีนะเนี่ยมาเจอปิ๊งที่ตายไปแล้วหนึ่งรอบก่อนเนี่ยตรงนี้มีสายสิญจน์ก็กดโล่ไปสิคะน้องปิ๊งขาพี่ขอตีอีกทีเดียวอีกทีเดียวอ้าวไม่โดนเฉยรอบนี้ต้องโดนแล้วเรียบร้อยออกจากนิวรณ์ไปก่อนเลยละกันนะคะโอ้ยพี่ฮาร์ทใจร้ายอ่ะพี่ไม่ได้ใจร้ายพี่แค่เป็นผู้ชายที่หน้าตาดี
เงียบกันทำไมล่ะคะตบมือสิคะเขาพูดถูกแล้ว
แหมนางเบลถ้าเป็นเรื่องอวยพี่ฮาร์ทได้มาไวเชียวนะไม่ค่อยจะเลยคนเราแล้วตรงนี้ใครสวดเอ่ยใครให้สวดไม่ให้สวดอ้าวพี่ออฟเองเหรออ้าวโดนแปะยันกันซีนไปหนึ่งอะไรนะอะไรจะวิ่งหนีพี่ไปไหนอีกนะฮัลโหลวิ่งหนีข้างบนเหรออุ้ยมีคนหยิบวิญญาณนายามไปแล้วไอ้พวกนี้นี่เผลอไม่ได้เลยจริงๆนะไอ้อะเป็นหยิบเป็นจิ๊กตลอดเลยเนี่ยเฟดกำลังมาเอาละเฟดหาคนไม่สวยเอาชุบได้พอดีเลยแกเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ขาจ้าเอ๋โอ้โอ้ไม่เอาซ้ำนายามก่อนดีกว่าพี่ปิ๊งเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บที่หลังก็ได้อะไรกันเนี่ยกลับมาหานายามอีกทำไมให้นายามพักหายใจก่อนไม่เอานายามหนูอยากเล่นกับผีเสื้อขอเด็ดปีกผีเสื้อหน่อยว่าแล้วก็ฟาดปีกผีเสื้อไปหนึ่งที อ้าวโดนกันซีนไปหยิบยันมาตอนไหนวะเนี่ยอะเด้นายามเธอดูเลิกๆนะเดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวาเธอจะไปทางไหนกันแน่อ้าวแล้วก็เดินขึ้นบันไดเหมือนเดิมนายามอย่าทรมานสังขารตัวเองเลยอะมาเป็นผีเสื้อประดับห้องให้พี่ฮาร์ทเถอะนะเรียบร้อย ใช่แล้วค่ะพี่ฮาร์ทเด็กดื้อต้องโดนตัดมือ แล้วปิงเนี่ยยังสุขภาพดีมีตังค์ใช้อยู่เลยนะต้องโดนสักทีสองทีซะแล้วสิรอเฟดมาก่อนเธอเลยอีก3 วิอ้าวหวัดดีค่ะพี่ออฟค่ะนางตกใจวางตะปูทิ้งเลยไม่ต้องตกใจพี่หนูหาปิงอยู่เมื่อกี้เห็นหลังไวๆอยู่แถวเนี้ยแกไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างบนเปล่าวะเดี๋ยวรอออร่าแป๊บอยู่ข้างบนไม่มีอะหรือว่าแอบตู้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยอะอยู่จริงด้วยนี่แน่อะเอาไม่โดนเฉยเลยจะไปไหนจ้าน้องปิ๊งเบอร์2มาอยู่กับพี่ก่อนสิจ้าเอาไปก่อนละ1แผล ใช่ค่ะพี่ฮาร์ดไม่ลองนะไม่ร้องเจ็บเหมือนมดกัดเจ็บเหมือนอ้าวมีสวนปิงตัวนี้มันเป็นนักสู้ตีมาฟาดกลับไม่โกงจะหนีไปไหนคะเด็กดีคิดว่าเอาไม่ไหวมาฟาดพี่จะวิ่งหนีอย่างนี้ได้เหรอปิดประตูเหรอไม่มีอะไรกั้นระหว่างเราสองได้จะไปไหนฉันรู้นะเธอคิดอะไรอยู่นะปิงเอะอะก็จะวิ่งขึ้นจุกเด็กอย่างเดียวเลยไอ้เซอร์พวกบี้แล้วคิดว่าจะวนจุกเด็กตรงเนี้ยไปได้อีกสักกี่รอบกันเชียวฮะโดดลงไปเลยแล้วก็เฟดหาเลยแล้วกันไหนอยู่ไหนนะตาเอะอ้าวกลายเป็นก้อนวุ้นตอนไหนวะเนี่ยไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ไม่ได้มอง interface ข้างบนเลยอะแกอ้าวพี่ออฟยังอยู่แถวนี้อยู่เหรอเนี่ยพี่พอดีเลยจะได้ไม่ต้องลำบากจะได้ไม่ต้องลำบากหา ไหนเมื่อกี้เอาแขนข้างนี้ชกหรือเปล่าว่าขอเก็บกลับบ้านไปแล้วกันนะ แล้วก็เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวแกดูฉากจบนะ <laughs> ลูกกระตา คิวถึงใส่มันมาไงทุกคนตอนจบเกมแม่งโคตรปั่นนะ อุ๊ยแต่จะว่าไป skin นี้เนี่ยเห็นก้นชัดดีนะคะ
ห้ามมองนะคะพี่เด๋อทำไมพี่เด๋อเป็นคนแบบนี้
หุบหอยไปเลยนะเบล เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยอันนี้คิวต้องขออภัยนะคะที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปพากย์เลยช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้เนี่ยก็ให้คิวแอบอู้นิดนึงเนาะคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ